การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะทานทั้งหมด
ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรที่รัก สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนฟังพระสูตร ถือว่าเป็นการฟังพระสูตรก่อนหลับ หรือว่าก่อนนิทรา เห็นใครก็เขียนว่าเป็นพระสูตรก่อนนิทราหรือนิทานก่อนหลับ เนื้อความก็มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงประทับอยู่ที่พระเชตวัน ทรงปรารภอธิสถาน จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนาว่าณเวกะทิยาราณเวกะทะริยา เทวโลกังวชันติเป็นต้น ในความมีว่า ในเมืองพาราณสี ในตอนนี้ท่านบอกว่าพระราชากับบรรดาราษฎร มีการแข่งขันกันทำบุญ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนจะคิด และเรื่องนี้ยาวหน่อยจะจบในหน้าเดียวหรือไม่ก็ไม่ทราบ ในความมีอยู่ว่าสมัยหนึ่ง เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจาริกไปคือเที่ยวไป มีภิกษุห้าร้อยรูปเป็นบริวาร ทรงเสด็จเข้าไปถึงพระเชตวัน พระราชาเสด็จไปที่วิหาร คำว่าพระราชานี่หมายถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงเสด็จไปที่วิหารที่พระเชตวัน และกราบทูลองค์สมเด็จพระพักวันทูลนิมนต์พระพุทธเจ้า ว่าในวันรุ่งขึ้นจะทรงเตรียมอาคันตุกทาน คือในวันรุ่งขึ้นท่านจะถวายทานแก่พระพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ ที่เรียกว่าอาคันตุกะหมายถึงผู้มา คือว่าพระที่มาทั้งหมดเนี่ยพระองค์จะถวาย และจึงได้ทรงตรัสเรียกชาวพระนครว่า จงดูทานของเรา ในแม้เมืองนี้นะก็แข่งขันกันทำความดี เขาไม่ได้แข่งขันกันโกงแข่งขันกันให้ ว่าท่านทั้งหลายจงดูทานของเรา ชาวพระนครมาเห็นทานของพระราชาแล้ว วันรุ่งขึ้นจึงนิมนต์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งหมด เตรียมจะถวายทานบ้าง แล้วส่งข่าวไปกราบทูลพระราชา คือพระเจ้าปเสนทิโกศลขอพระองค์พระสมมติเทพ จงมาทอดพระเนตรทานของข้าพระองค์ทั้งหลาย เขาก็พยายามจัดทานให้ยิ่งกว่าพระราชาที่ถวาย เมื่อพระราชาได้ทอดพระเนตรแล้วก็กราบทูลสมเด็จพระประทีปแก้วอีกทรงดำริว่า ทานอันยิ่งกว่าทานของเรา ที่ชนทั้งหลายเหล่านี้ทำแล้ว เราจะถวายทานอีก จ้องต้องถวายให้ยิ่งกว่าเราจะยอมแพ้ชาวบ้านไม่ได้ จึงทรงรับสั่งให้เตรียมทานเสร็จเรียบร้อยในวันรุ่งขึ้น แล้วก็บอกให้ชาวพระนครมาดูอีก ชาวพระนครมาดูแล้ว เห็นว่าทานของพระราชายิ่งใหญ่กว่าของของพวกตนมาก จึงมีการเตรียมตัวถวายทานกันอีก แล้วก็กราบทูลพระราชาทรงทราบว่าวันพรุ่งนี้ข้าพระเจ้าทั้งหลายจะถวายทานในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์จงเสด็จมาดูทานข้าพระเจ้า เป็นว่าทานของชาวบ้านเนี่ยเขารวมกันเต็มอัตราก็มีจิตใจเสมอกันเป็นคนดี ทานเขาก็มากกว่าพระราชาพระราชาองค์เดียวสู้เขาไม่ได้ นี่ก็เป็นอันว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลท่านเป็นพระราชาที่ไม่ยอมแพ้คนในด้านทำความดี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านเองปรารถนาพุทธภูมิ ต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้าในวันหน้า และขอบรรดาผู้ฟังทั้งหลายโปรดทราบ ว่าในเมืองพาราณสีนี่พระราชาทุกองค์มีนามว่าปเสนทิโกศลเหมือนกันหมด และพระบรมราชินีก็มีนามว่าพระนางมณิกาเหมือนกันหมด ในเมื่อเหมือนกันอย่างนี้โดยชื่อ แต่ว่าจริยาก็ดี ความคิดเห็นก็ดีความประพฤติก็ดีจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าไปอ่านพบหรือฟังพบว่าเมืองพาราณสี มีพระเจ้าปเสนทิโกศลหรือว่าพระมารนางมณิกาที่ประพฤติตัวไม่ดีให้ทราบว่าเป็นองค์ไหนกันแน่ ไม่ใช่องค์นี้ ก็เป็นว่าพระราชาไม่สามารถจะเอาชนะชาวบ้านได้ จึงคิดในใจว่าเราจะไม่ยอมแพ้ ต่อมาในวาระที่หกคือว่ากันไปว่ากันมาถึงวาระที่หก ชาวพระนครก็เพิ่มขึ้นร้อยเท่าพันเท่า พระราชาให้เท่าไรฉันให้เท่านั้นเพิ่มเตรียมให้สูงขึ้น ตระเตรียมทาน โดยที่คิดว่าอะไรที่ไม่มีจะต้องไม่มีในทานอันนี้ ทานคราวนี้ต้องมีทุกอย่างเพราะเรามากด้วยกัน เราจะต้องเอาชนะพระราชาของเราให้ได้ท่านเป็นพระราชาก็จริงแหละแต่ว่า กำลังของท่านน้อยกว่าเราเราชาวพระนครทั้งหมดช่วยกัน ก็ถือว่าไม่เฉพาะชาวพระนครชาวบ้านทั้งหมดช่วยกันเข้าประกาศ พระราชาคือพระเจ้าปเสนทิโกศลไปทอดพระเนตรทานนั้นแล้วทรงดำริว่า ถ้าเราจักไม่อาจ ทำทานให้ยิ่งกว่าของชาวพระนครทั้งหมดนี้ให้สูงกว่าเขา แล้วก็ชีวิตของเราจะอยู่เพื่ออะไร คนอย่างเราจะยอมแพ้ไม่ได้ ถ้าเราไม่สามารถชนะทานของชาวบ้านได้เราตายดีกว่า เมื่อคิดแบบนี้แล้วทำยังไงก็คิดไม่ตกลงใจว่าจะหาอะไรมาบ้าง ไปดูแล้วชาวบ้านแกมีทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าอะไรไม่มีไม่มีในทานนั้นมีทุกอย่างครบถ้วน ในที่สุดก็หาอุบายไม่ได้ ทำยังไงก็นอนบรรทม นอนดำริที่อุบายที่จะต้องทำอยู่นอนที่เขานอนผึ่ง น่ากลัวจะไม่จบนะ นอนตอนนอนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะกินข้าวกินปลาใครมาพูดก็ไม่ค่อยอยากจะพูดด้วย นั่งคิดอย่างเดียวว่าเราจะเอาอะไรมาให้ทานดีหนอ จะยิ่งกว่าชาวบ้านเขาไม่ยอมแพ้เราเราก็ยอมแพ้ไม่ได้นี่ทุกคนผู้ฟัง ถ้าทุกคนที่ฟังแล้วมาแข่งขันกันทำความดีอย่างนี้จะมีประโยชน์มาก ขอตะลุยเรื่องตอนนั้นมาพระนางมาริกาก็เข้ามาเฝ้าเท้าเธอ พระนางมาริกาเทวีนี่ ชื่ออย่างนี้มันเหมือนกัน จะต้องวงเล็บว่าพระนางมาริกาเทวีโดยตำแหน่งพระราชินี แต่ชื่อจริงๆที่ยังไม่มาเป็นพระราชินีชื่อว่าศรีรจิต ศรีรจิตนะ เข้าไปเฝ้าเท้าเธอแล้วทูลถามว่าข้าแต่มหาราชเจ้า เพราะเหตุไรพระองค์จึงเป็นผู้บรรทมคือนอนแบบนี้ และทำไมร่างกายของพระองค์นี้ดูเหมือนกับคนที่มีเหนื่อยความเหนื่อยมาก นอนถอนใจบรรทมถอนใจ ร่างกายก็สูบซีดหน้าตาก็สูบซีดตาก็เหม่อลอย พระองค์ทรงคิดถึงเรื่องอะไรหรือพระเจ้าค่ะ หรือว่าจะไปเจอเทวีที่ดีกว่านี้อีกหม่อมฉันจะไปติดตามมาให้ พระนางทรงทราบ พระราชาก็ทรงตรัสว่าพระเทวีนี่น้องหญิง เธอยังไม่เข้าใจนะ เวลานี้นะฉันแพ้ชาวบ้านเขารู้ไหม ฉันให้ทานเท่าไรชาวบ้านก็รวมใจกัน ให้มากกว่านั้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า แล้วฉันจะเอาอะไรดีไปชนะชาวบ้านเขา เออน้องหญิงทราบว่าน้องหญิงเป็นคนมีปัญญาดีมีความละเอียดรอบคอบ และก็สุขุมมีความรู้จัก ประโยชน์และสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ จะมีอะไรช่วยฉันคิดได้บ้างไหม เวลานั้นพระนางมณีกาก็กราบทูลท้าวเทวะ ข้าแต่สมมติเทพ พระองค์อย่าทรงคิดมากไปเลย เรื่องทานไม่ใช่ของหนักพระราชาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ในแผ่นดิน อันชาวพระนครนั้นหลายย่ายแพ้นะไม่ได้ พระองค์เคยทอดพระเนตร หรือว่าเคยสดับแล้วที่ไหน ว่าหม่อมฉันจะจัดแจงทาน แทนพระองค์ นั่นก็หมายความว่าเคยเห็นไหมที่พระราชายอมแพ้ชาวบ้าน พระราชานี่ความจริงไม่ใช่มีมานะหนัก แต่ก็ต้องทำความดีให้เหนือเพื่อเป็นการจูงใจคนให้มีความดีให้ปฏิบัติความดีตาม ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเด็กย่อมเห็นว่าผู้ใหญ่ทำดีก็อยากจะดีบ้างทำยังไงก็ชอบทำตามนั้น นั้นเมื่อพระราชาชอบให้ทานชาวบ้านก็ต้องให้ทาน นี่พระนางจะได้กราบทูลท้าวเธออย่างนี้ว่าความที่พระนาง เป็นผู้ใคร่จะจัดแจงอธิสถานคือหมายความตั้งใจไว้แล้วว่าจะถวายอธิสถานมานานแล้ว แต่โอกาสมันยังไม่มี นี่ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์จงรับสั่งให้เขาทำอย่างนี้ คือหนึ่ง ทำมณฑปสำหรับนั่งในวงเวียน คือทำวงเวียนแล้วก็ทำมณฑปสำหรับนั่ง โดยใช้ไม้เรียบเรียบที่ทำด้วยไม้สาละ แล้วก็ใช้ไม้ขานาง ไม้ขานางไม้ขางขาทางขา ทำเป็นโต๊ะ เพื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายห้าร้อยรูป นะ ให้พระร้อยรูปห้าร้อยรูปนั่ง สำหรับพระที่เกินห้าร้อยจากนั่งภายนอกวงเวียนนี่ในวงเวียนห้าร้อยนะคำตั้งทำโต๊ะตั้งสบายๆ และขอจงรับสั่งให้ทำเศวตฉัตรห้าร้อยคัน นี่ก็ช้างประมาณห้าร้อยเชือก ช้างนี่จะถือเศวตฉัตรทั้งหลายเหล่านั้นกั้นอยู่เบื้องหลังแห่งภิกษุห้าร้อยรูป งานมันใหญ่มาก แล้วขอจงรับสั่ง <coughs> เออ แล้วขอจงรับสั่งให้ทำเรือสำเร็จด้วยทองคำมันมีสีสุข คำว่าสำเร็จหมายว่าสั่งทำเรือทองคำทองคำแท้ๆที่มีสีสุขสักแปดลำหรือสิบลำ แล้วก็เรือเหล่านั้นจะมีท่ามกลางมณฑป แล้วก็จะมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งหนึ่ง จากนั่งบดของหอม อยู่ในระหว่างภิกษุสองรูป คือภิกษุสองพระสององค์มีเจ้าหญิงหญิงหนึ่งองค์ นั่งบดของหอมถวาย แล้วก็เจ้าหญิงอีกองค์หนึ่ง จะถือพัด ถวายแก่ภิกษุสองรูป เป็นพระห้าร้อยนี่ก็เจ้าหญิงห้าร้อยเข้าไปแล้วนะ เจ้าหญิงที่เหลือจะนำของหอมที่บดแล้ว <coughs> มาใส่ในเรือทองคำ ทุกๆลำ และบรรดาเจ้าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น เจ้าหญิงบางพวก จะถือดอกอุบลเขียวก็ดอกบัวเขียว เคล้าของหอมที่ใส่ไว้ในเรือทองคำจะให้ภิกษุเอากลิ่นอบ <coughs> คอไม่ดี ให้ภิกษุรับเอากลิ่นอบเจ้าหญิง สำหรับเจ้าหญิงที่ไม่มี เพราะว่าที่ทำอย่างนี้นะที่จะต้องชนะชาวบ้าน <coughs> แหมคอมันแย่ เพราะว่าชาวบ้านเขาจะไม่มีเจ้าหญิงใช้ เธอเจ้านะมีเฉพาะกลุ่มเจ้าคำว่าเจ้าจะมีเจ้าหญิงไม่ชาวบ้านจะมีเจ้าหญิงไม่ได้ อีกประการหนึ่งชาวบ้านก็ไม่มีเศวตฉัตร และชาวบ้านจะมีช้างก็ไม่มากเท่าช้างของพระราชา <coughs> นี่ถือเอาชนะกันตอนนี้ และชาวบ้านจะแพ้ด้วยเหตุผลเหล่านี้พระเจ้าค่ะ ก็ต้องกราบทูลต่อไปว่าข้าแต่มหาราชขอพระองค์จงรับสั่งให้ทำอย่างนี้เถิด <coughs> พระเจ้าปเสนทิโกศลฟังแล้วก็ดีใจหายเหนื่อยลุกผุนผันมาทันที ว่าดีแล้วน้องหญิงเรื่องไอ้งามเจ้าบอกพี่แล้ว ยังได้ทรงรับสั่งให้ทำกิจทั้งสิ้นโดยทำนองที่พระนางกราบทูลนั้นแล้ว ช้างเชือกหนึ่ง ยังไม่พอแก่ภิกษุรูปหนึ่ง แต่หมายความว่าภิกษุแต่ละองค์พระแต่ละองค์ต้องใช้ช้างแต่ละเชือก แต่นับไปนับมาแล้วช้างมันไม่พอที่ช้างไม่พอไม่ใช่ละช้างน่ะมีมาก แต่ไม่เพียงไม่พอฟังเหตุผลไปก่อน <coughs> แต่บอกว่าช้างเชือกหนึ่งเฉพาะพระภิกษุรูปหนึ่งห้าร้อยรูปไม่พอ จะทำยังไง พระนางมณีกาจะกราบทูลถามว่าช้างห้าร้อยเชือกน่ะของเรามีไม่พอหรือมีไม่ถึงห้าร้อยเชือกหรือพระนางทราบว่ามีมาก พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตรัสว่ามีน้องหญิงแต่ว่าช้างไอ้ที่ว่าไม่พอน่ะ มันเหลือแต่ช้างตัวดุร้ายนะสิ เพราะช้างทั้งหลายเหล่านั้นได้เห็นพระเข้าแล้วก็มันจะทำร้ายพระ เพราะว่าช้างเห็นพระที่ไม่เชื่องกับพระ ก็เหมือนกับควายที่ไม่เชื่องกับพระไล่ขวิดพระนั่นเองเหมือนกับลมพายุไล่พระ พระนางจึงได้กราบทูลให้ทรงทราบว่าข้าแต่สมมติเทพ หม่อมฉันทราบ ที่เป็นที่ยืนถือฉัตร ของลูกช้างซึ่งดุร้ายเชือกหนึ่ง หมายความมีลูกช้างเชือกหนึ่งเนี่ยพร้อมที่จะถือฉัตรได้ ถึงแม้มันจะดุร้ายก็สามารถปราบได้ด้วยกำลังใจ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ถามว่าเราจะเอาช้างมายืนที่ตรงไหนล่ะ พระเทวีก็กราบทูลว่าพระนางมณีกานะ ยืนที่ใกล้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่ายืนที่ใกล้ๆพระผู้เป็นเจ้าชื่อว่าองคุลิมาน หมายความลูกช้างตัวที่มันดุ เอามายืนใกล้ๆองคุลิมานได้สู้กันดิองคุลิมานไม่ใช่ก้อย แต่ว่าเวลานี้ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว พระราชารับสั่งให้ราชบุรุษทำอย่างนั้น กราบแล้วก็ลูกช้าง คือว่าพระราชารับสั่งให้ราชบุรุษเอาช้างตัวนั้นมายืนใกล้องคุลิมานถือฉัตร พอเข้ามาใกล้ท่านองคุลิมานเพราะอาศัยบารมีความดีของท่าน ลูกช้างก็สอดหาง เข้าไปในระหว่างขา ได้ปลบหูทั้งสองคือตั้งหูทั้งสองขึ้นหลับตายืนอยู่ มหาชนแลดูช้างซึ่งทรงเสวตฉัตรเพื่อพระเถระคือพระองคุลิมานนั้น จึงพากันคิดว่านี่เป็นอาการของช้างที่ดุร้าย ชื่อว่าเห็นป่านนี้ท่านองคุลิมานพระเถระย่อมทำได้ หมายความปราบพยศของช้างได้พระราชาทรงถวายภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ด้วยอาหารนั้นปราณีตแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สิ่งใดที่เป็นกัปปิยะคือเป็นของสมควร หรือเป็นอกัปปิยภัณฑ์ของที่สมควรที่ของใช้ ในโรงทานนี้ทั้งหมด หม่อมฉันถวายทุกสิ่งทุกอย่างแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า คือถวายกันหมดเอาของนะไม่ใช่คน สิ่งที่เป็นวัตถุทั้งหมดเรือทองคำก็ดีอะไรก็ดีหมดเตียงตังก็ทั้งหมดถวายหมด เป็นอันว่าพระราชา ทรงถวายเสร็จ ท่านกล่าวต่อไปเอาอีกนิดหนึ่งมันไม่จบในเรื่องนี้ ท่านกล่าวว่าในทานทั้งหลายเหล่านั้นทรัพย์มีประมาณสี่สิบสี่โกฏ คือถวายทานครั้งนั้นถวายซึ่งทรัพย์สิบสี่โกฏ อันพระราชาทรงบริจาคในวันเดียวนั้น และของสี่อย่างก็คือหนึ่งเสวกฉัตรหนึ่ง บัลลังก์สำหรับนั่งหนึ่งเชิงบาทหนึ่งตังสำหรับเช็ดเท้าหนึ่ง เป็นของที่หาค่าไม่ได้เป็นของมีราคาสูง เมื่อพระศาสดาคือสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ารับ ทราบแล้ว ท่านกล่าวว่าใครใครผู้สามารถที่ทำทานเห็นป่านนี้แล้ว ไม่มี ไม่สามารถจะทำได้ถวายทานในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในครั้งในครั้งใหม่อีกก็ไม่ได้ ว่าทานประเภทนี้เขาถวายกันคราวเดียวเพราะเหตุว่า อาทิสทานประเภทนี้จะปรากฏแก่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งองค์แต่หนึ่งครั้ง คือถวายกันครั้งเดียวของมันหนัก ปริมาณมันสูง แล้วผู้ที่ถวายทานได้ประเภทนี้ก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย ก็เรื่องราวมันก็มีมากมันก็จบไม่ได้ที่ จะลัดก็ลัดไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ต้องเอาหนังสือมากางแล้วก็เล่าสู่กันฟัง เรื่องของท่านมีความละเอียดขบรรดาท่านพุทธบริษัทวันนี้ก็หยุดกันแค่นี้นะสำหรับท้องเรื่อง เหลือเวลาอีกห้านาที ก็มานั่งคิดกัน ว่าในเมืองพาราณสีนะพระเจ้าปเสนทิโกศลความจริงก็เป็นสหายกันกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่กล่าวว่าเป็นพระสหายคือเป็นลูกกษัตริย์เหมือนกันอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน และก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดามาก และการทำทานคือว่าโพธิสัตว์ไม่ยั้งในการทำทาน แล้วก็แถมมีพระมเหสีคือมนางมณิกาเทวี อย่าลืมนะมณิกาเทวีองค์นี้ถ้าชื่อเดิมของท่านชื่อศรีรจิต เป็นผู้ที่ทรงทานมากมีศรัทธามากจริยาของท่านยังมีมากไปกว่านี้ แล้วก็อย่าคุยกันบนหน้า ก็รวมความว่าทานที่ท่านให้อาศัยบุญบารมีเดิม คือว่าถอยหลังในชาติต่อต่อไปก็ปรากฏว่าทั้งสองท่าน นี่ท่านผู้รู้ท่านบอกให้ฟัง ในธรรมบทอาจจะไม่ได้บอกไว้ ท่านบอกว่าทั้งสองท่านนับตั้งแต่อดีต ตั้งแต่ปรารถนาพระโพธิญาณมาตั้งแต่เริ่มแรก ก็เป็นผู้หนักในทาน บางครั้งบางคราว ท่านเกิดในแต่สภาวะของคนยากจน ผ้านุ่งก็เก่าแสนเก่า จะต้องประกอบอาชีพด้วยแรงงานคือทำไร่ทำผัก ฐานะเอาสมบัติก็ไม่ค่อยจะมีกิน แต่ว่าปรากฏว่ามีคนยากจนเข็นใจมาเมื่อไหร่ อาหารของท่านแม้จะเกือบไม่อิ่มท่านพยายามแบ่งให้ แบ่งให้ไม่มากก็แบ่งให้น้อยๆพอที่ประทังชีวิตไปชั่วคราว นี่กำลังใจของท่านเป็นอย่างนี้เนื่องในทาน โดยเฉพาะพระนางมาริกาเทวีท่านผู้รู้ผู้นั้นบอกให้ทราบ ว่าพระนางมาริกาเทวีเนี่ยถวายทานหนักเป็นพิเศษ ในอดีตที่ผ่านมาจะหรือว่าชาตินี้ก็ตามจะเป็นคู่ปรับกับนางวิสาขามหาอุบาสิกา คือหนึ่งจริยาก็มีความนิ่มนวลสองการสละทานก็หนักมาก ในชาติก่อนๆมาอันนี้จะอ้างถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไม่ได้นะ เรื่องคนท่านผู้รู้บอกว่าในชาติก่อนๆท่านชอบบูชาทานบูชาธรรม ด้วยเครื่องประดับในบางคราวท่านเกิดเป็นพระราชินีของพระมหากษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งในชาตินั้นๆเมื่อฟังเทศจากองค์สมเด็จพระพักวันคือพระพุทธเจ้าก็ดี ฟังเทศจากพระอรหันต์ก็ดี พอใจในธรรมะถอดเครื่องประดับ ที่มีราคาสูงที่สาวบ้านชาวบ้านไม่สามารถจะมี ถวายบูชาธรรมแล้วก็ตีราคาเป็นเงิน ตีราคาเป็นเงินให้มันสูงกว่าราคาปกติแล้วก็ประกาศขาย เพราะพระใช้เครื่องประดับไม่ได้ท่านทราบ เมื่อไม่มีใครซื้อท่านก็ซื้อเองเอาเงินจำนวนนั้นบำรุงพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เพราะอานิสงส์อย่างนี้การให้ทานหนักมาในกาลก่อน ต่อมาสมัยเมื่อพบองค์สมเด็จพระชินวร พระราชสวามีในสมัยนั้นก็มาเกิดเป็นพระเจ้าปเสนทิโกศล พระนางศรีรจิตในขณะนั้นก็มาเกิดเป็นพระนางมณิกาเทวีนี่ชื่อสำหรับพระราชินีนะ ชื่อโดยตำแหน่งแต่ชื่อจริงศรีรจิตท่านว่าอย่างนั้นผิดถูกก็เป็นเรื่องของท่าน ฉะนั้นการถวายทานในครั้งนี้จึงเป็นของไม่หนัก เพราะว่าสมัยนั้นมีมหาเศรษฐีมีเงินนับเป็นแปดสิบโกฏบ้างร้อยหกสิบโกฏบ้างยิ่งไปกว่านั้นบ้าง คนที่มีมากหนักจริงๆคือนางคือนางวิสาขามหาอุบาสิกา ในเมื่อชาวบ้านมีทรัพย์อย่างนั้นมากพระราชาก็ต้องมีทรัพย์มากยิ่งขึ้น ฉะนั้นจึงทรงพระราชทานการบำเพ็ญกุศลได้ถึงวันละสิบสี่โกฏ แล้วสิบสี่โกฏที่หมายความว่าแม้แต่พระนางมัลลิกาเทวีก็มีสิทธิ์จะใช้ในเงินนี้คือวันหนึ่งวันหนึ่ง พระราชาสามารถใช้พระเทวีจับจ่ายใช้สองบำรุงคนภายในถึงวันละสิบสี่โกฏ และก็มีผู้สงสัยว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลสมัยนั้นมีลูกเท่าไหร่ ภรรยาไม่ใช่คนเดียวพระนางมัลลิกาเทวีเนี่ย ที่ว่าเป็นภรรยาเอกเอกอัครมเหสี นอกนั้นจะมีเท่าไหร่ก็ดูลูก ลูกสังเกตตามเรื่องนี้จึงปาเข้าไปเลยพันคน ถ้าลูกเกินพันคนคือเจ้าหญิงเกินพันคนอาจจะเป็นลูกบ้างเป็นหลานบ้างเป็นเหลนบ้าง แต่ก็จริงๆแล้วคำว่าเจ้าหญิงส่วนใหญ่จะเป็นลูกกษัตริย์แต่ว่าเป็นลูกของกษัตริย์ข้างเคียงคือน้องๆรองลงไป ก็รวมความว่าพระราชาท่านมีทรัพย์ก็ใหญ่ฐานะก็ใหญ่มีลูกก็มากตามฐานะ เรื่องราวในตอนนี้ยังไม่สรุปเรื่องธรรมะเอาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนา สัญญาณบอกผ่านหมดเวลาผ่านไปแล้วขอยุติก่อนขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีเรื่องนี้นะ จะต่อในวันพรุ่งนี้ต่อไปสวัสดี